ป่าปาม
ปามปามปามปา
เย่ทุกคนอันนี้คือวันที่
ม วันที่ประกาศ
เอ่อ
final
วันที่ยี่สิบประกาศ final เมื่อกี้เราดูกระจกแล้ว
อ่าใช่ ถูกต้องและนี่คือรายการ
แต่ว่า เพื่อนซี้
React
แต่ว่ามันยังติดค้างกันอยู่
อ่า สวัสดีก่อน
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีค่ะ ตักค่ะ
เอ่อ สิ่งที่เราติดค้างคืออยู่ คือเรายังไม่ได้เรียนอีกสามเพลง
อ่าของรอบแอด Artist Battle โอ้ยสมองสติสตางค์สติสตางค์สติสตางค์
อ่า ใช่
อันนี้ก็คือดู final เสร็จแล้วก็เลยจะมา react เพลงนี้เพราะว่าเพื่อนยังไม่ได้ดู ทียังไม่ได้ดูเลยเพราะว่า
อืม
จริงๆอ่ะก่อนหน้านี้เราตั้งใจมีแผนกันมาเรื่อยๆแหละว่าจะดูใช่ไหมแต่ว่าพอดีว่านี่ก็ไม่สบายนี่ก็ไม่สบาย
อืม
เออ ก็เลย
สงกรานต์ก็คือนอนป่วยอยู่บ้าน
ใช่ดูเรานอนป่วยกันทั้งคู่เลยอะไรเงี้ย ก็เลยนั่นแหละเออเลื่อนๆมาจนถึงเนี้ยวัน final แล้ว แต่เพื่อนก็ยังไม่ได้ดูสักทีอีกสามเพลงที่เหลือเนาะก็จะมี Swift มีอ่า Say My Name แล้วก็มี Over Me
อืม
อ่าใช่
วันนี้เราจะมาเลยมาดูเพลงสวิตก่อน
ใช่ มันอาจจะย้อนๆหน่อยทุกคนก็อาจจะงงๆว่าเฮ้ยมึงจะมาย้อนๆทำไมว่าเมื่อกี้ประกาศลงซีวง Zero Base One ไปแล้วมึงจะอะไรอย่างนี้
ไม่สุดท้ายแล้วคลิปนั้นจะไปต่อ
ก็จะออกที่หลังจากนี้
ที่หลังสุดอยู่ดี รายการเรามันเรียวอยู่แล้ว
เลียวไม่ไหว
เรียวหมายถึงการลงคลิปมันเรียว
อ่าใช่เลียวเพราะว่าไม่ตัด
แต่การดูอะงงๆ
ไม่ตัด
การดูของฉันสองคนอะงงๆว่าอยากดูอะไรก่อนก็ดู
ใช่
แต่ลงคลิปมันเรียวอยู่แล้ว
มุม แล้วยิ่งดูมุมกล้องวันนี้ ก็ยิ่งแปลกๆเพราะว่ายังทำอะไรอยู่ ยังกินข้าวอยู่ทุกคน <laughs> ดูรายการเมื่อกี้มาตลาดมันกินข้าวไม่ลงไง ตอนนี้เรากินข้าวแล้ว
กินข้าวลงอ่ะ โอเค เดี๋ยวมาดู Switch กันอะเล่าเรื่อง Switch ให้ฟังก่อน
แกมันนานมากแล้วอะอะเท่าที่จำได้เลยนะ
มีไทยแล
ก็คือ Switch จะเป็นเพลงที่อ่า เหลือ member สองคน
อืม
มีนาแคมแดนกับ ใครวะ อีกคนหนึ่งที่เหลือ
ไม่รู้
เออจำไม่ได้เหมือนกัน นั่นแหละ ก็คือแล้วก็ที่เหลือ member ที่มารวมเป็นเพลงนี้ก็จะเป็นมาจากอา Say My Name มาจากเพลงอื่นๆ มาจากอากาศคนนึงอะไรเงี้ยอ่า ก็คือพักคันบินที่ฉันเคยบอกไปรอบที่แล้วว่า
อ๋อ
ทั้งหมดที่มาสมัครใจมา
อ๋อ ไทยแลนด์ด้วยเหรอ
อ่าใช่ไทยแลนด์ก็สมัครใจมาสมัครใจออกเองอ่ะ
ว้าว
อ่า เหมือนปีนี้แทบจะไม่ได้คัดกันออกเลยนะ คือทุกคนเหมือนจะสมัครใจกันออกเองด้วยซ้ำอะไรอย่างนี้เออ
อืม
ใช่
โอเค งั้นดูเลย
ประมาณนี้ ส่วนเพลง Swift จะเป็นเพลงแนวไหนเออฉันก็อธิบายไม่ถูก ฉันเรียกไม่ถูกอ่ะ มันเป็นแนวไหน ถ้าเคยฟังเพลง NCT ก็น่าจะประมาณนั้น เออ ประมาณนั้น แนวแนวนั้น
ยากเลย
ยากเลย
ไม่ได้ฟัง
ไม่ได้ฟังเอาตายแล้วดีเธอ เธออาจจะไม่ค่อยได้ฟังแต่ว่าถ้าเธอฟังเธออาจจะคุ้นหูเพราะว่าเอ้ยแนวเพลงดนตรีอะไรเงี้ย
อ๋อ
นี่ฉันดูมาตลอดใช่ไหมเนี่ยก็ผ่านมาหลายเดือนอะไรเดือนไม่ใช่ปะ
วะวาซานหลายเดือนวาซาน
อ่า ว่าสั้นว่าสั้น ก็คือผ่านมาหลายสัปดาห์แล้ว แต่ก็คือฉันก็ฟังเพลงเนี่ยทั้งห้าเพลงอะตลอด
อืม
ฟังเป็น playlist เลยเออฉันก็ว่าเพลงมันก็โอเคทั้งหมดแหละอืมประมาณนั้น
อ่ะดูเลยไปละ โอ้ยมุมกล้องก็คือ
อ่า
มุมอับในเซเว่นอ่ะ
<laughs> ใช่ใช่ใช่
ไอ้กล้องกล้องกล้องนูนอ่ะ
มุมที่เราชอบไปเออใช่ มุมตรงขายน้ำอ่ะ
แต่ชอบชุดสีชมพูมาก
เออ
อยากซื้อมาใส่เล่น
ทำไมเจลลี่ป๊อปไม่ได้โทนเพน
เจนนี่ป๊อปควรใส่ชุดอย่างนี้
เออใช่ไหมเจนนี่บอลคนใส่ชุดอย่างนี้แกพาคันเบนอ๋อพี่จงอูอ่าใช่สวิช
เหยียบขึ้นมาหน่อยเดี๋ยวคลิปบังหน้า
อ่ะ
ไม่เหยียบไปฝั่งนู้นก็ได้เหยียบไปฝั่งนู้นก็ได้
ดูฝั่งนู้นเลียวเหลือเกินเนาะสั่นกันต่อหน้าต่อตาเรา
เออเลียวมาก รายการเรามันเลียวอยู่แล้ว
มีเคตะ มีพี่ยุนจงอูเห็นไหม
สงสารเคสตาเนาะ
อืม ติด top nine มาตลอดแก
อืม
เฮ้ยทุกคนไม่ได้จะไม่ได้จะตอกย้ำเมนนะเออ
ไม่ใช่จะ spoil นะ แต่คือสงสารจริง
ใช่ ทุกคนก็น่าจะดูกันหมดแล้วแหละอะไรเงี้ย
ๆอืม แต่คนหูแมวน่ารักมากตอนนี้
<laughs>
อ่า โอเค รู้แล้วทำไมถึงเหมือน NCT
รู้แล้วใช่ไหม
อืม
ใช่เลย
อืม อืม เกิดมาแรปอะเนาะ
ใช่เขาเป็นเมนแล้วไงในแคมแดน
แคมแดม นี่ก็หล่อจังเหรอ
อืม
จริง
อยากเอาแมวกลับบ้านปะ
จริง อยากเลี้ยงแมว
ชอบจริงๆเลยสีเสื้อ สีไม่ใช่สีแสบๆชอบมาก
อืมแต่อยากได้ชุดแคมแดมอ่ะ
ทั้งชุดเลยเหรอ
อืม ใส่เล่น
เธอจะเอาไปใส่สู้กับไอ้นี่ปะ
ๆ ใส่เดินเล่นๆ
เออ
คนนี้คือ backdoor ใช่ไหม
อ่าใช่ คนที่เป็น
อ่า
center backdoor
ฉันมีความรู้
ก็พี่ยุนจงอูนั่นแหละแก
อืม
ที่เต้นเพลงมิโลติกอ่า
เราอยากให้เขาเปลี่ยนทรงผมบ้างอะเนาะ
นี่เราถามว่าใครได้ที่หนึ่งฉันต้องไปเอาโน้ตที่ฉันจดไว้อะไรแกเดี๋ยวฉันไปหาโน้ตก่อนนะ
เอาปอฉันดูคนเดียวอยู่เหรอไปขอเทเนลในห้าสี่สามสองหนึ่งเห็นไหมรายการเรามันเลียว ใครจะรู้ก็รู้ อ้าว โอ้ยมีพูดด้วย
อ้าว ฮิปโก้
เลิศเนาะ เออดนตรีตอนหลังมันสนุกดีจัง
ใคร
ใช่เลย
ไทยแล
ผมยาว
อ๋อไทยแลชื่ออะไรนะเอ้ยผมยาวชื่ออะไรนะ
อ๋อ เออลืมชื่ออะเฮ้ยน้องชื่ออะไรวะทำไมฉันลืมวะน้องเป็นคนจีนอะฉันลืมอะแก
ไม่รู้
เกลโออะ
แฮมแดม
แกฉันไม่มีชื่อน้องอยู่ในสมองทำไงเดีย
อุ้ย
ฉันลืมจริงๆอะแก
ไปกับการประกาศผลหมดแล้ว
เออ จริงไปกับการประกาศผลเมื่อกี้
น่ารัก
น้องคนที่เต้น Feel Special ที่มีกรณีแบบนั้นอะเออเออ
รู้รู้แต่ เธอถามชื่อคนจากฉัน
ฉันจำไม่ได้ไงแกฉันคือตอนเนี้ย
ฉันงง
คือตอนเนี้ยเหมือนเมื่อกี้ใช้สมองไปหมดแล้วอะทุกคน
อืม
ending น่ารักอะ
จบแล้ว
ใช่
อืม
เธอว่าไง
ฉันให้ความรู้สึกเหมือน Supercharger
Super Charger
คือ
อันนี้ performance ก่อนหรือว่าเพลง
เอ่อ ทั้งหมด
ทั้งหมดรวมทั้งเพลงทั้ง
เออ
performance เหรอ
คือคำว่าแอนการ์ดมันคือเพลงที่เรียกว่าเพลง
ไม่ใช่แอนการ์ด
มันเรียกว่าอะไรไม่รู้รู้หมายถึงว่า
อันนี้สวิ
เราดูแอนการ์ดมาก่อน
อ่า
เออแอนการ์ดคือเพลงที่เรียกว่าเพลง
อ่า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 อ๋อหมายถึงเปรียบเทียบใช่ไหม
เออ เพลงที่เรียกว่าเพลงที่ว่ามี
มีท่อนจำ
เนื้อร้อง มีท่อนฮุก มีท่อนร้องทั่วไป
อ่า อ่า
แรปมี มีเต้น
อ่า
แต่อันนี้เป็นสไตล์ที่เออสมมติว่าฉันไม่ได้ติ่ง
อ่า
NCT หรือไม่ได้ติ่งวงอื่นๆ ฉันก็จะรู้สึกแบบเออมันฟังยากนิดนึง
อ่า อ่า
มันก็จะรู้สึกแบบโอเคดนตรีมันก็ดี แต่ดนตรีตอนสุดท้ายมันรู้สึกแบบ มันขัดกับสิ่งที่เขาสร้างมาตอนต้นอ่า
แสดงมาก่อนหน้านี้ละ อ่า
อยู่ๆมา switch dance แบบนั้นก็เลยรู้สึกแบบ
อ่ะ
มันไม่ใช่การแข่งรอบที่เป็นรอบ รอบก่อนหน้านั้นนะที่เป็น position ว่า
อ่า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 ที่มันจะเป็น
ร้องและเต้น อ่าถ้าร้องและเต้น
part สวิตไปอะไรอย่างเงี้ย
เออเอาเพลงนี้ไปอาจจะอยู่ในหมวดร้องและเต้นได้
อ่า
อ่าแรปและเต้นอาจจะเข้าท่า
อ่าอาจจะเป็น rap dance ได้อะไรอย่างงี้อ่า
เออแต่พออันนี้มาเป็น performance ก็เลยรู้สึก อืม ยากนิดนึง
มันเป็นเพลงที่ต้องทำให้มันเป็นเพลง mass อะเนาะ
อ่า
มันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันยังไม่ถึงในสิ่งที่ฉันต้องการอะไรอย่างงี้เป็นเพลงที่ฟังยากแล้วก็รู้สึกอ่าใช่ไหมฉันพูดถูกถูกไหม
อืม อืม ข้อ ใช่ข้อดีข้อดีก็คือแทแล
ประมาณนี้ เกลียดเนาะ
อยู่แล้วที่
ก็คือเออาทะเลเออาทะเล
แทแล ข้อดีก็คือแทแล
ฉันหมั่นไส้จังเลยว่ะ อะถ้างั้นเราก็มาทำในสิ่งที่เราต้องทำก็คือทายว่าใครได้ที่หนึ่งใครได้ที่หนึ่งอันนี้
ตัดคนจีนตัดแคมแดมเนี่ย
ใจมันอยู่ที่คนเดียว
อ่า
ไม่ ฉันจะไม่ตอบแทแล
เออถ้าเธอตัดคนจีนออกไปแล้วก็เธอตัดแคมดานออกไปก็จะเหลือพี่
เพราะอย่างที่ฉันบอกว่า
จองอูเคตะเอ่อพัคฮันบินแล้วก็แทแลแล้วนะ
ฉันบอกว่าอย่างที่บอกไปว่า อีรอบพวกเนี้ย คนที่เป็น main vocal อ่ะ มันได้ที่หนึ่งยาก
อ่า อ่า
เพราะฉะนั้นแทแลมาในสาย main vocal
อ่า
ตัดแทแล
เธอก็ตัดแทแลอีกคนหนึ่งอ่าเหลือสามคนละเหลือนี่หนึ่งสองสามตัวนะ
ฉันตอบ ฉันตอบเคตะ
ตอบเคตะ เคตะนะ
อืม
เธอรู้ใช่ไหมว่าเคตะคนไหน
ไม่รู้
กูปวดหัวอยู่นะกูปวดทุกคนไม่รู้จะพูดคำไหนละ
ช็อต feel มา
เออ มันช็อตขนาดนี้คือแบบว่าอยู่ๆก็
ทุกคนพวกฉันกินน้ำเปล่ากับน้ำอัดลมนะ
เออ
อืม
ไม่ได้เมานะทุกคนไม่ได้เมานะ
ไม่ได้เมา อืม ไม่ฉันฉันที่ฉันตอบเคตะเพราะว่าหนึ่งวัดจากฐานแฟนคลับ
อืม
ก่อนในรอบนั้นๆ
อ่า อ่า
เออ เพราะฉะนั้นฉันตัดไทยแลนด์ออกไปแล้วมันก็จะเหลือเคตะ ที่ฐานแฟนคลับค่อนข้างที่จะแน่น
อืม
ฉันตอบเคตะ
และคำตอบที่ถูกต้องก็คือ ตึกตึงผิดค่ะ
โอ้ย
คนที่ได้ที่หนึ่งคือพัคฮันบินคนกลาง
อ๋ออ่า
ที่ยืนเป็น killing part นั่นเอง อ่า
อ่า ก็ไม่แปลกไม่แปลก
ใช
แต่แต่แต่เด่นอยู่นะเพลงนี้เด่นนะ
่ อ่า
ก็เขาได้กินลิงผ่าน
ขอน้ำเปล่า
ทุกคนเนี่ยน้ำเปล่าจริง
เออ
ช็อต feel
เอ้ยเดี๋ยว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 
ๆวิ มีแบรนด์
แบนออกไม่ได้นะ
ช็อต feel ฉัน
เออ
ทุกคน
ทำไม
โอเคพักฮันบินได
ไม่ได้นะ อ่าโอเค
้ อ่า ไม่แปลกใจไม่แปลกใจ
แล้วก็ในส่วนตัวของฉันสำหรับเพลงนี้ก็พูดไปแล้วว่าเออนี่ก็ฟังฟังหมดแหละ แต่ว่าถ้าถามว่าชอบที่สุดมันก็ต้องเป็นเพลงที่เราฟังบ่อยๆเนาะ
เออ
เออซึ่งก็ได้บอกทุกคนไปหมดแล้วว่าก่อนหน้านี้เรารอฟังเพลงอะไรอะไรเงี้ย อืม
อืม
แล้วก็ความคิดก็ไม่ค่อยต่างกันกับเพื่อนเท่าไหร่หรอกเพราะว่าค่อนข้างจะฟังเพลงแนวที่มันมีเนื้อร้องแบบเนื้อจำคีย์สูงๆเป็นคีย์อะไรเงี้ยเป็นคนชอบเพลงแบบอะไรแบบนั้น
อืม อืม
อืมใช่หรือไม่ถ้าน่ารักก็แบบน่ารักไปเลยอะไรเงี้ยก็เอออารมณ์ประมาณอย่างนี้
อ่าใช่
ใช่แล้วทุกคนอะคิดยังไง
คอมเมนต์มา
ให้เขาคอมเมนต์
มันดึกแล้วมันก็จะมึนๆหน่อยแต่ให้มันต้องทำ
ใช่ไหม
ให้มันต้องทำให้คนดู
ใช่
เออ
ทุกคนคอมเมนต์มาคุยกันว่าเออทุกคนรู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าถามว่า จะให้พวกเราแบบว่า อ่า react แบบปลอมๆ เฮ้ยชอบมากเลยดีมากเลย มันก็ไม่ใช่อ่ะเนาะ
ฉันทำได้นะ
ฉันทำได้
รับได้ปะล่ะ
เออ
เออ
เออ มันไม่เพลงมันไม่ได้แย่แต่มันไม่ใช่สไตล์พวกฉันไง เพราะพวกฉันพวกฉันวิเคราะห์ทั้งว่า
เออ
performance ดีไหม performance น่ะดีอยู่แล้ว แกเด็กเก่งขนาดนี้ แต่ที่พวกฉันไม่นี่เพราะว่า
มันไม่ถูกจริต
เออมันไม่ถูกจริตเพลงมันไม่ถูกจริตพวกฉันแค่นั้นเอง
มันอยู่ที่จริตเอ
ใช่
อ
ไม่ต้องมาแบบว่าเฮ้ยดีทุกเพลงดีทุกคนอะไรอย่างเงี้ยมัดรวมกันอะไรไม่ต้องไม่ใช่ฉันค่ะ
อืม มันดีอ่ะ มันดี
ใช่
แต่แค่มันไม่ถูกจริตเออ
อ่าใช่ประมาณนั้นละทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปเพลงต่อไปดีกว่า
โอเคเจอกันคลิปหน้านะ
ใช่เอ้ยเดี๋ยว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 เธอต้องเรียงลำดับให้ฉันก่อนสิ
เรื่องอะไรบ้าง
เพราะเธอดูไปดูดูเองดูอากาศไปใช่ไหมแล้วก็ดู
ฉันจะเรียงตอนเพลงสุดท้ายจ้ะ
อาทีเดียวเลยเหรอ
ทีเดียวเลย
เฮ้ยไม่ธรรมดานี่หว่าโอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกับเพลงต่อไปเพลงต่อไปเพื่อนอยากฟังเพลงอะไรเหลือ
แน่นอน
Over Me กับ Say My Name ละ
ฉันอยากฟังเพลงมาเนมใจจะค่ะ
อืม
ฉันเลือก Over Me
โอเค งง <laughs> ทุกคนมันดึกละเพื่อนเพื่อนเริ่มเป็นบ้าละ
เห็นปะ รายการมันเลียว เออ รายการเรามันเลียว
หรือเมาเมาโค้กหรือเมาน้ำเปล่าก็ไม่รู้
อุ้ยน้ำหก โอเคเจอกัน
อ่ะทิชชู่โอเค คลิปหน้านะทุกคน บ๊ายบาย
เจอกัน Over Me บาย